วันนี้พามาซ่อมไดสตาร์ทวีโก้ครับ อาการเบื้องต้น เดี๋ยวหมุนเดี๋ยวบ่หมุนครับ เกิดจากตัวนี้ครับ สะพานไฟครับ ผิวบ่เรียบครับ มีนูนขึ้นมา แล้วก็ตัวนี้สึกครับ แล้วก็ตัวนี้บ่แม่นบ่แม่นของตรงรุ่นของมันครับ แต่ของตรงรุ่นจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันจะออกเป็นด้านหนึ่งครับ ทำให้หน้าสัมผัสมันหน่อยครับ ตัวนี้ครับของใหม่ซื้อมาแล้ว ประกอบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปลองสตาร์ทบ้างครับ ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวลองเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ